ครับสวัสดีชาวเมียปลาทุโดมองปลอยทุกคนนะครับวันนี้ผม K2J นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้ EVO ใหม่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เติมเพชรมาครับผมเติมมา 7,000 นะครับนี่เราไปดูตู้ EVO ใหม่กันนะครับผมก็จะสุ่มแหละอะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนบ้างผมว่าผมจะเอาสีแดงแล้วก็สีม่วงนะแต่คือมันแพงอะแต่หลักๆคือเราต้องเอาสีแดงครับเพราะว่ามันสุดอะมันสุดอันนี้มันของผู้หญิงเหรอหรือว่าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง ทั้งชายทั้งหญิงดิใช่ปะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยทุกคนลุย กดไปเลยไม่ต้องข้าม ปั๊บ ปั๊บโอ้ย เฮ้ย โอ้ย ผมมีเกมแป๊บ ดูอ่ะมาเอายัง
ไหน
เอาแล้วอ๋อ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ทำคลิปหรอไม่ทำคลิปหรอ
อัดอยู่นี่เอา เฮ้ย
โอ้มันเกลือยังวะ
7,800อ่ะมันโคตรเกลือ
จริงจริงจริงมันเหมือนมันเวอร์วังเกินอะมันเหมือนระบบผิดพลาดอะเอาตรงๆนะ
สีม่วงเท่าไหร่นี่สีม่วง3
2,900เพชรได้แค่แบบ
อุ้ยไปเยอะเลย
2,900 เพชรได้แค่แบบ
เฮ้ย
โอ้ไม่ออกเลย
ดูดิ
โอ้โห
เกมแม่งโคตรล็อก
2,900เพชรผมได้พิมพ์2 ใบคนดูผมโคตรเสียใจอ่ะแบบผมน้อยใจเกมมากอ่ะแบบผมอยากเอาสายเมาส์รัดคอ
โอ้อะไรอ่ะ ดูดิ
ดูดิ
โอ
โคตรเกลือเล้ย
จริงน่าเกลียดจริง
เฮ้ย
อันนี้มันเวอร์เกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยมา2อย่างเลยว่ะ
ขาดอันนึง
อีกอันดิ เฮ้ย โอ้ยเย้เกม
โอ้โห ไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยอ่ะเจ็บผมเติมมา
เออเอาเล ย
1,300 นะครับทุกคนไม่ได้ถูกๆนะเอา
ยูพิมพ์ออกไปกี่ใบนี่
ไม่ออกออกมาเดียวออกมาเดียว
ใบเดียวเหรอ โอ้ย 5,000 เพชรแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ย เสียงพี่หลอกกันไปแล้วโอ้หาว่าว
ก็เป็นชุดดิ
โคตรเสียดายกระตัง
เนาะ
กินอะไร
ไม่มันล็อกไหมเอามันล็อกไหมถามคนอื่นเหรอ
น่า
ครับพี่
มันล็อกไหม
เอ็กหน่อยเอ็กหน่อยพี่แรมแบมแรมบ้าอุ้ม
กินอะไรไปนี่
ทีมครับพี่
ยังครับพี่
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้มี
เฮ้ย
เดิมวันนี้มีเดิมแน่
เดิมเหรอ
ออกยัง
ลูกแก้วที่6เหรียญแล้ว
กูลงอีก
ลูกแก้วโคตรเหลือ
<laughs>
โอ้ชุดนี้โคตรเกลือแบบมันอ๋อรู้แล้วที่มันแพงเพราะมันใส่ได้ทั้ง
สวัสดีครับ
มันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงรู้แล้วรู้แล้ว
สวัสดีครับ
รู้แล้วที่มันแพงเพราะอะไรมันใส่ได้ทั้งชายทั้ง
เนี่ยเข้าดิ
มา
หญิงไง
ครับดีจะไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยเหรอ
ผมหมดไป
ใช่ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง
5,600 เพชร
มันแชร์ละ
ได้ลูกแก้วมาประมาณ9ลูกมั้งได้ประมาณ9ลูกแล้วก็พิมพ์เขียว 2ใบ
พิมพ์สองใบ
โอ้โหไปเดี๋ยวผมจะไปใส่เล่นให้ดูครับทุกคนใส่ได้ทั้งคู่ใช่ไหม
มันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงไง
เจ็ด
อย่าเอ็กครับ
อะไรสโนเจ็ดเก้า
โอเคเดี๋ยวลอง ไหนเดี๋ยวใส่หญิงด้วยใช่ไหม
ห้า
เป็น BlueStacks เวอร์ชันอะไรครับ
โอ้สีเขียวโคตรกาก
4.230.201
ใส่ได้คู่เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย
เอ้ยผมไม่ไหวแล้วว่ะผมไม่มีตังค์ว่ะเฮียกูเลขสีน้ำเงินเลยแล้วกัน
เหลือจริง
ไปเดี๋ยวเราใส่ครบเซตดีกว่าไปมาชวนมา
ครับ
ลุยครับทุกคนลุยลุยลุย้
โอ
ไอชุดไหนวะที่ธานอสใส่เมื่อวานผมได้40 แล้ว
เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยครับทุกคน มาครับทุกคนจะเกลือเลยนะ 5,600 เพชรได้พิมพ์มา9ลูกได้พิมพ์
ไม่เป็นไรครับน้องชายมันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงมันคิดมาก
มา 2ลูกแก้ว 9ไม่บาเฟสคือมันเกินไปไหม
เจอเกนเจอเกนไม่เจอเกนวันกับดีทูเคเกน
พักผ่อน น้อยเฉยๆโอ้พักผ่อนเยอะๆดี
เกนตึงตึง ปวดคลิปเจอแต่แกนอ่ะ
เออไม่พี่คือมันเกินไปไหม5,600เพชรได้พิมพ์มา2ลูกแก้ว9
ไม่เป็นไรน้องชายคือไม่เป็นไรไงน้องชายเกมยังอยู่อีกนานไงปีละ 60,000 กว่าล้าน
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
นี้ก็ไม่เยอะหรอกเข้าใจไหมคือแบบปีละ60,000
โอเคโอเค
กว่าล้านน่ะก็ทำได้
ที่ไก่ที่ไก่
ลงล่างลงล่าง
แค่ปีเดียว60,000 ล้านน่ะเลมโบกี่คันวะน่ะเวนทาดอร์จอดอยู่ที่บริษัทน่ะ
ไม่ลองดูพนักงาน
เฮ้ยเอาเราแลกอะไรนี่เฮ้ยคอมแหลกด้วยคอมแหลกด้วย
คนนี่
เฮ้ยกูโดนเอ้า เฮ้ย เฮ้ยยา
ล้ม
เอายาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ได้ชุบเลยชุบเลยบ้าชุบเลย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยไอ้บ้าดึงพี่โอ้เยี่ยมันเหล็ก
นั่งเอ
ไอ้ห้ากระตุก
้ย
มาหมดเต็มละเอาเลยเอาเลย
เอ้ยอีก2ตัวอยู่ไหนอะ
เย้วิ่งออกนอกวงลูก
หมดปะ
หมดแล้ว
โอเคฮะ
วันนี้ทุกคนนะครับไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูชุดใหม่นะทุกคน
ครับโอเคครับบ๊ายบายครับไป comeback
นี่ มันเหมือนเป็นแบบนินจาปะชุดอะ
ไปไหนมาอีกไปชอบไปนู่นไปนี่มา
ชุดเหมือนนินจาเป็น
ได้
นินจาไฟ
ไฟอะ
ไม่เหมือน
โนเจ็ดปะ มันเหมือนในหนังการ์ตูนอะไรสักอย่างวะผมจำไม่ได้ไม่ก็คือผมลงทุนเติมเพื่อสุ่มให้คนดูว่ามันออกยากขนาด
มูฟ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 
แล้วคนดูอ่ะพูดไปดีกว่าเพราะโก้ปกติโก้ไม่เคยสุ่มชุดอีโว
ไหน ใช่ ใช่ ผมไม่ค่อยเติมไงแต่นี่คือผมรักคนดูไงผมเลยต้องสุ่ม
ใช่ก็อย่างว่าเนาะน้องผมมันก็แบบอยากจะจัดจอแดน XDO อ่ะก็รออะไรแหละเติมเกมแค่เนี้ย
โอ้ยอ๋อ
โอ้โห
นั่นแหละ
สอบแล้วก็ลืมไง
ไปเราไปล่าที่แกนเราสุ่มเจอที่แกนด้วยนี่
พี่ พี่เก่งอะไรครับ
ไม่รู้ว่าแต่
หมายถึงอะไรแรงเหงาแรงแกน
ถ้าวันไหนใส่มาก็ไม่รู้ว่าก็ทักมันดูว่าก็ผ่อนหมดยังอ่ะก็แค่นั้นแหละ
อย่าใจเย็นไปจ้า
ชุดเหมือนในการ์ตูนอุลตร้าแมนเปล่าพี่โก้
ใช่ใช่ <laughs> ชื่อมันคุ้นๆน่ะแต่ผมนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรอ่ะ
เหมือน โก้แต่มันเปิด2โหมดนะมันจะแบบมันจะมีไฟที่ออกลูกตาแบบไอแยงเหมือนเสาวิทยุอ่ะแบบแยงสองข้างอ่ะ
ยังไงอ่ะคือยังไง
ถ้าเราแบบเปิดโหมด
แย่ง
ถ้าแบบเราเปิดโหมดต่อสู้อ่ะ
เฮ้ยคน
ที่เป็น
เจ็บ
อะไรด้วย
โดนไปประมาณหลายร้อยเลยหลายร้อยแสนสาหัสเฮ้ย
โอ้ย เจ็บตัวนี้เจ็บ
เฮ้ยมีตัว
มันล็อกมันลากยากจังวะแปลกๆกันนี่
หมด
เฮ้ย
K2J ได้ stream ไหมไม่ได้ stream ครับอุ้ยหลัง
เฮ้ย
โดนไปแล้ว
ไม่หัว
92โดนไปแล้ว 92โดนไปแล้ว 92 กำแพง
ไหนวะเบา
แบกโอเคครับ
ด้านหน้านี่บ้านกลางนี่ขวามือ เอาเลยก็ไม่หิวของไปไหนอะไปไหนหรอ
ผมไม่มีวอลเลย
ครับ
คือแบบมันเห็นพลังออร่าชุดใหม่ไงแม่งหนีเลยอะ
คนดูเข้ามาครับเฮ้ยพับจออยู่ช่วยไปหน่อยช่วยไปหน่อยไปพับจอคอมเมนต์อยู่ขอโทษขอโทษขอโทษช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้
มันเจอพลังบารมีชุดใหม่ไงใช่ไหมบ่าวเฟส
เผ็ดอะไรจะเผ็ด
ดีครับใช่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 น้องชาย
วันนี้ก็จะเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ
ก็
เฮียนาย
ทุกคน
เป็นธรรมดาปะวะเพื่อน
กินมายังหนึ่งเบียร์
กินยับเลยอ่ะ
เออวันนี้ไปแมคโครดีกว่าหาอะไรกินที่มันแพงๆเลยอะ
โอ
โอ้โห้
บ้านผม
อยากอยาก
โอ้เฮียนาย
ไหนนี่บ้านผมครับไหนนี่บ้านผม
<laughs> อยากไปเซ็นทรัลอยากกินชาบูอ่ะ500 600ขอ
โอ้โห
เอาตรงนะ
เบิกหน่อยดิ
รวยคนรวย
มื้อหน้าจัดวากิวให้หน่อยได้ไหมอีโก
<laughs>
กูพาไป30,000เลยเนี่ยมึงจัดมื้อนึงอ่ะ 5,000 กูได้ไหม
โอ้ โคตรรวยโคตรรวยเลยคนดูดิเพียรมีแต่คนรวยๆเว้ย
โคตรเสีย
จริงจริงจริง
รวยโพดไม่แล้วเฮียนายไปไหนนี่มันมีตี้แกนนี่เฮียนายเอ้ยเดินแยกเพื่อนไม่หยุดเลย
ไอ้นี่พี่ โอมากาเสะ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 
ไอ้ผมไม่มีไอ้บอลเลยนี่
ทีอ่ะ
อยากกินอะไรแพงๆสัก20 บาทอะไรเงี้ย
หัวร้อย หัว99
พี่สั่งยังไงครับ น่าจะมีคนเดียวนะครับต่อไปเนี่ย
เอา ต้องยิงแบบไหนถึงจะเก่งในสายตา
ยิงลงเป้า ใช่ยิงลงหมอ
นั่นแหละเฟซขอเฟ
ลงหนา
ซขอไอวอลหน่อยได้ไหมนี่
นายวันนี้มีเฮียเดิมไหมเนี่ยเฮียเดิม
เฮียเดิมหนักแน่วันนี้หนักแน่ลากแน่
โอ
โอ้
เฮียเดิม้
โห
โอ้
เดี๋ยวขอไป1,900เดี๋ยวเฮียเดิมลากแน่
โอ้ ไอ้นายในไอ้ดอกมีเฮียโดนนะ
ใครโดนเหรอ
เฮียโดนเฮียโดน
พี่โก้ขอตังค์
พี่เฟซมานี่ ไม่ผมมารู้ลาซาด้า
โอเค ไม่รู้ว่าก็เฟซสั่ง
โอ้แดงแจ๊ดแดงแจ๊ด
ถ้าไม่รู้ว่าเฟซก็
เฮ้ยที่เป็นตีแกน
เอา
ตีเนี้ยแหละ
เฮ้ยขอนายขอเฮียนาย ขอเฮียนายเราเจอตี้แกนนะครับทุกคน
เย็ดอร่อย
หาจำบะตี้แกนกันดีกว่าไหนตี้แกนนี่ละหาตี้แกนนี่เจอยังนี่
ยังเลยผมว่าอยู่บีมาว่ะ
โอ้
ตรงไหน
เออไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าคนอื่นไม่ต้องหน้า
ที่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยมันลากเอวีดียิงหัวโอ้มันลากหัว
พี่แกนนี่หว่า
เอาช่วยมันดิช่วยโก้ดิช่วยโก้ก่อนเอา
ยิง ตรงไหน
เนี่ยว่าละพี่แกน
เอ้ยพี่ตื่น
ตี้แกนตี้แกน
แข่งดิเล่นแข่งแข่งดิเล่นยืนกันแข่งแข่งน้อย
สวยล้มอีก
ล้มสองล้มสองตีแกนล้มสองดันหน่อยมึงจะลัน
สวย
บ้าดัน
รันอยู่
บ้าดัน
ดัน
มึงจะลันดันหน่อยมึงจะลันไอ้วงกูไม่มี
ดันไปชูเพื่อนละ พี่เฟซ
สวยเดี๋ยวด้านบน ไปเลยนะพี่เฟสกดได้อยู่บ้าไปเลยบ้า
เร็วๆกูไม่มีไอ้วอลด้วยเนี่ยกูไม่กล้าเล่น
เจ็บเจ็บ
ด้านไหนช่วยล็อกไอ้บ้ากดทางนู้นอยู่นะ
โอ้
สวยบ้าเข้าเลย
หลักมาแล้วหนึ่ง ตัวท้าย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
บ้าเออสวยลบ
หมด
เอพี
ลบ เย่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 ตีแกนลบเย่เย่เย่
พอดี ว่ากูไม่ช่วยเลยเลยเหรอวะ
ลบ
เออ
ได้
วะโก
โดนเอวีดีลากหัวเม็ดเดียวเลย
น่ะเอ้ย
เท่าไหร่วะโกเมื่อกี้ประมาณ
ประมาณน่าจะมี20อะ20 30อะ
20 ประมาณ
เออ
ดูคนดิอันนี้ถ้าตี้เศษอีกน่าจะเยอะอะบ้าไอ้นาย
20หรอก
เจ
ศพกูมีสไนนะด้านล่างอะ
อทนายเมืองกระบี่ไปแม่งหวั่นเลย
บ้าไปเก็บสไนพี่ไปด้านล่าง
ทนายตัวร้ายเมืองกระบี่
ไม่น่าเหลือติดตึงแล้วมั้ง
เก่งอะไรพี่ชาย
เดี๋ยวเรามาดูสไนเพียกันนะครับอันนี้ก็ stream อยู่ในเพจ SRJ นะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้
ครับผมขอบคุณครับ
ผมให้เป็นอันดับหนึ่งของเพียนะครับมือสไนเฮ้ย
ก็เป็นกางเกง
เออ
เฮียบ้าเอ
วิ่งลง้เขา
ย บ้านเอล
เป็นกางเกง
แบบตกใจแบบดุ้ง
เฮ้ยไม่ใช่
เป็นกางเกงของ
เฮ้ยชุบได้
ในบ้านนี้มี
ๆเหี้ย
ไอ้บอครับ สวย
กางเกงของปาครับครับกิจกรรมใหม่เมื่อกี้ที่โก้ล้มมาผมอยากให้ไปชุบโก้มากอ่ะ
มันไม่ทันไงมันโอ้คือแม่งเปิดหัวผมเลยแม่งหัวจะคุบกบเลย
มันสูงมาต่ำด้วยแหละมาต่ำด้วยแหละเหมือนไทยไงโลอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เออเอี่ยวอ่ะอย่าสูงเอี่ยวต่ำเต็งหนึ่งเต็งสองโตดไว้
เออ เออ
เฮ้ยนายบ้านซ้ายมือซ้ายมือ
โบนัสป่ะเฮียนาย
ขวาขวาบ้านเขียวอ่ะขวามือ
อ้าว
นั่นไง เดี๋ยวซีซั่นหน้าคนดูครับเดี๋ยวดูพีเอสรันวงการแกนครับอันนี้แม่งแค่แบบซีซั่นแรกแค่แบบ teaser ไง
ก็ลองเกริ่นๆหน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้างใครเล็งอะไรไว้ไหนลองพูดไหม
เอา เอาพีเอสไม่ใช่เก่งแต่ไฮไลท์หรอ
คือซีซั่นหน้าว่าที่ top หนึ่งครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูคนนี้ว่าที่ top หนึ่งซีซั่นหน้านี่ 9NY นะครับว่าที่
อ้าว
top หนึ่งซีซั่นหน้า
โอ้ชิตอยาก
อ้าว
เปิดตัวรอเลย
ดูพี่โก้สตรีมนะ
เอ๊ะสุดในบางการแล้ว
ไม่กันรู้ดอนเมืองการ
ไอ้โก้แหละไอ้โก้ผู้บ่าวโคราชเหรอ
เราเทคนิค
เออผู้บ่าวโคราช
หนุ่มฮอตหนุ่มฮอตหนุ่มฮอตโคราชนะ หนุ่มฮอต
โคราชก็ต้องรถแห่ดิรออะไรล่ะ
ไป
ผู้บ่าวรถแห่ยิงโก
ไอโตไอโตเมืองจรันผม
ใช่ใช่ตัวร้ายเมืองจรัญ
ปะโตเมืองจรันปะโต
ยังไงสั่งแก๊ปก่อนสั่งแก๊ปก่อนหิวแก๊ปด้วย
เมืองจรัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยากสั่งบ้างว่ะ
หิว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 
อยากสั่งบ้างอ่ะไม่อยู่ในเมืองสั่งไม่ได้เลย
แค่งานนั่งดูพี่ชายเล็ก
อยากสั่งมั้ง
ยีดแลมบ้าสกาเมืองการชอบกินไวอาก้าแล้วก็จะไปกรุงเทพแล้วก็จะไปนั่งอ้าอะไรนี่
อ่าฮะ
พวกพี่อายุเท่าไหร่กันนะครับพี่บิ๊กก็ประมาณ25 26ป่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่
พี่โก้ก็ 24 ผมก็
บิ๊ก 30 แล้ว
วิก 30แล้ว
ผมรอ
เป็นมาแป๊บโอเคครับกันนี่
เออ
ก็ผมก็20พี่ปื้ม20โก้ประมาณ18 19โก้ปีนี้เป็นเท่าไหร่
พี่เพิ่ม 19พี่เพิ่ม 19พี่เพิ่ม19
เออนั่นแหละ
19 ผม
ไอโก้ 18
พี่
18
ก็20ปีนี้แหละกรกฎา8
เฮ้ยด้านในด้านใน
8
ยังไหนยังไหน โจพลังเฮียแก๊ป
แลมบ้าอายุเท่าไหร่บ้า
เอาแล้ว
17 17
สกาเมืองการ
7 ก๊อฟอายุเท่าไหร่
สกาเมืองการ
รุ่น
จะแอคอะไรก็
ราว
เฮ้ย
เสียงเพื่ออะไร
เดียวกันครับปี 2ปี3 ปี
เฮ้ยแลมบ้าแดงเถือกเออร้อยวอลไปตั้ง <laughs> งั้นวะนะข้างในขวามือบ้าในกล่อง
แต่ เรียกพี่กันหมดเลยครับเฮียก็20
เฮ้ย
21 21เรียกพี่ครับ
เฮ้ย เอาว่าบักบ้าเหมย
คือให้เกียรติกันหมดนะครับ
เจ
เอาหน่อยเอาหน่อย
แต้มขึ้นเท่าไหร่นี่เดี๋ยวผมให้ดูแต้มเลยนี่ผมไม่ได้อัปเดตแต้มนานเลยนี่
คือเคารพให้เกียรติกันหมดครับเกิดตายก็ตาย
นี่อ่ะเดี๋ยวผมแถบไปดูนี่แต้ม
21 22
ปั๊บนี่10,055แต้มนะครับทุกคนตอนนี้ เอาเว้ยบอกเต็มถือว่าบอกเต็มนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นเราเพิ่งเราเบอร์ค้างไว้โอเคครับ
มีแต่คนสั่งแก๊ปเออ
สำหรับชุด EVO นะครับถ้าใครชอบก็ไปสุ่มนะครับแต่คือเอาแบบเหลือดีกว่าค่อยสุ่มคือผมว่ามันออกยากนะมันล็อกไงเพราะว่ามันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงอ่ะผมไม่รู้ว่าล็อกไหมนะแต่ผมว่ามันออกยากครับ 5,600 เพชรได้พิมพ์2ลูกแก้ว9เดี๋ยวถ้าใครอยากติดตามคนในแคนนะครับนี่นายนี่นะครับแล้วก็ SRJ แล้วก็แลมบ้านะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นี่สามารถไปติดตามได้นะครับ stream ทุกวันไปแล้วครับเจอกันครับจุ๊บจุ๊บ